สวัสดีค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องดูรายการสายตรงสุขภาพนะคะ พบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาจนถึง แปดนาฬิกาค่ะ ซึ่งทางรายการของเราก็ได้รับการสนับสนุนข้อมูลทางวิชาการจากคลินิกศูนย์แพทย์พัฒนา และสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีค่ะ พูดถึงคลินิกศูนย์แพทย์พัฒนาที่นี่ให้บริการตรวจรักษาหลายโรคนะคะ แล้วก็เปิดเป็นประจำทุกวัน แต่เพื่อความสะดวกควรจะโทรไปนัดล่วงหน้าจะดีกว่าค่ะ ตามเบอร์ที่ขึ้นข้างล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับในสัปดาห์นี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของอาการปวดคอและกระดูกคอเสื่อมค่ะ ส่วนในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ เราก็จะไปรู้ทันการป้องกันโรคภัยให้กับลูกรักของเรา กับคุณหมอจากโรงพยาบาลเด็กค่ะ พูดถึงเรื่องของอาการปวดคอหลายคนก็คงจะต้องเคยมีอาการปวดคอกันบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากการนั่งทำงานหรือว่าดูโทรทัศน์นานๆ แต่บางคนอาการอาจจะหายไปได้เอง บางคนทานยาและอาการดีขึ้น แต่บางคนก็อาจจะต้องทนทรมานกับอาการปวดคอเรื้อรังค่ะเคยสงสัยกันไหมคะว่าอาการปวดคอเหล่านี้อาจจะเป็นสัญญาณอันตรายที่นำไปสู่โรคร้ายได้หรือไม่ วันนี้เรามีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมานั่งอยู่ตรงนี้กับเราแล้วนะคะ ขอต้อนรับนายแพทย์ธงชัยธีระจัญญาพร แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมกระดูกและสันหลัง คลินิกศูนย์แพทย์พัฒนา สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็คงจะต้องถามคุณหมอถึงเรื่องของอาการปวดคอก่อนเลยนะคะ ซึ่งอาการปวดคอที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นบริเวณด้านหลังคอของเราใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ก็ส่วนใหญ่การปวดคอมักจะเกิดแถวบริเวณรอบๆคอนะฮะด้านด้านหลังนะครับ
ค่ะ
อาจจะมีแถวบริเวณสะบักได้นะครับ
ค่ะ
บางคนอาจจะปวดร้าวไปแถวหัวไหล่ได้ด้วยครับ
อาจต้องถามนิดนึงนะคะบางคนอาจจะไม่มีความรู้บริเวณสะบักเนี่ยคือมันจะกินบริเวณไปตรงช่วงตรงไหนบ้างคะ
ครับ ส่วนใหญ่มันเป็นกล้ามเนื้อแถวบริเวณด้านหลัง
ค่ะ
ใต้จากคอลงมานะครับ เกือบเกือบถึงหัวไหล่แล้วก็ลงมา
ค่ะ
ใต้ใต้ต่อคอนิดหนึ่งนะครับนะครับ
ค่ะ ก็คือจะอยู่ตั้งแต่ช่วงบริเวณนี้ไปจนถึงบริเวณเกือบถึงไหล่เราเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นั่นก็คืออาการปวดคอที่เกิดขึ้นแต่ว่าลักษณะของอาการปวดคอเนี่ยจะแบ่งเป็นประเภทไหนบ้างลักษณะของอาการนะคะคุณหมอ
ใช่ครับ คือการปวดคอส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีอาการปวดได้สามส่วนด้วยกัน คือปวดแถวบริเวณรอบคอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาการปวดคอนี้มักจะเกิดจากกล้ามเนื้อหรือว่าผังผืดหรือจากการทำงานที่ผิดปกตินะครับผิดท่า พวกนี้จะไม่ค่อยมีอาการร้าวเท่าไหร่ไอ้สองคืออาการที่ปวดคอร่วมกับการมีการร้าวไปที่หัวไหล่
ค่ะ
ร้าวไปที่แขน แล้วอาจจะมีอาการชามือร่วมด้วยนะครับไอ้สามถ้าเป็นมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะมีปวดคอละร้าวไปที่กลางหลัง และร่วมกับมีอาการทำให้มี กล้ามเนื้อของมืออ่อนแรงหรือว่ามีอาการทำให้การเดินผิดปกตินะครับ
ค่ะ ก็อาจจะทำเหมือนลักษณะเกิดอัมพฤกษ์ได้หรือเปล่าคะลักษณะการปวดคอแบบนั้น
ได้ครับถ้าเกิดไปกดทับไขสันหลังนะครับก็จะทำให้เกิดมีอาการต่อไขสันหลังต่อ การทรงตัวต่อกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ทั้งแขนและขาก็อาจจะมีโอกาสเกิดอัมพฤกษ์ได้ถ้าเกิดว่ามีการกดทับค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าอาการปวดคอเนี่ยแบ่งเป็นสามลักษณะด้วยกันนะคะแต่สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการปวดคอล่ะคะ
ครับ ก่อนอื่นอยากจะอธิบายให้ฟังว่า
ค่ะ
ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องการปวดคอเนี่ยน่าจะมีความรู้นิดนึงด้าน กายภาพของของของคอและส่วนของของกล้ามเนื้อคอนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือคอส่วนส่วนใหญ่นะครับอันนี้เป็นโมเดลง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ก็คือจะประกอบไปด้วยกระดูกนะครับแล้วจะสังเกตว่าจะมีหมอนรองกระดูกที่อยู่ระหว่าง ระหว่างกระดูกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนภายในเนี่ยก็จะมีเส้นประสาทและก็ไขสันหลังที่ที่อยู่ด้านในที่ปกป้องโดยกระดูกตัวกระดูกเองก็จะมี ข้อต่อระหว่างกระดูกทางด้านหลังส่วนด้านหน้าเนี่ยเป็นหมอนรองกระดูกซึ่งหมอนรองกระดูกเนี่ยจะทำหน้าที่คอยรองรับน้ำหนักนะครับก็จะเป็นเนื้อเยื่อพวกเจล นะครับจะประกอบไปด้วยสองส่วนคือเจลรอบนอกก็จะ ก็ ทำหน้าที่คล้ายๆกับยางรถยนต์นะครับส่วนภายในเนี่ยก็จะมี
อ๋อค่ะ
เขาเรียกว่านิวเคลียสซึ่งเป็นประกอบไปด้วย เนื้อเนื้อน้ำที่เป็น ของเหลวอยู่ภายใน นะครับหมอนรองกระดูกจะทำหน้าที่รองรับน้ำหนักเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีการ เสื่อมสลายของเนื้อเยื่อรอบๆก็จะทำให้ นิวเคลียสที่อยู่ภายในเนี่ย มันมีการรั่วออกมาแล้วถ้าไปกดทับเส้นประสาทก็จะทำให้มีอาการปวดคอได้นะครับ
ค่ะ อ่าเส้นประสาทในที่นี้น่าจะเป็นเส้นสีแดงหรือเปล่าคะ
และ อ๋ออันนี้อันนี้เป็นเส้นเลือดครับสีแดงเส้นเส้นเหลืองคือเส้นประสาทนะครับอันนี้คือโครงสร้างโดยรวมของกระดูกคอและหมอนรองกระดูกคอ
อ๋อเป็นเส้นเลือดนะคะ อ่าค่ะ ค่ะ
ส่วนรอบนอกก็จะมีเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับเดี๋ยวดูขอดูสไลด์กล้ามเนื้อได้ไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวให้โชว์สไลด์กล้ามเนื้อนะคะ
ของกระดูก
เดี๋ยวจะมีภาพมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ
อันนี้ก็คืออันนั้นคือกระดูกคอนะครับ
ค่ะ
ที่ที่เห็นนะครับก็จะมีองค์ประกอบนะครับ
อ่าค่ะนี่ค่ะเป็นภาพคุณหมออธิบายเลยค่ะ
สไลด์ถัดไป นะครับ อันนั้นก็คือกระดูกคอเราก็ประกอบไปด้วยกระดูกเจ็ดชิ้นด้วยกันนะครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกไปตะกี้นั่นคือระหว่างกระดูกก็จะมีหมอนรองกระดูกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งหมอนรองกระดูกก็จะมีส่วนที่อยู่รอบนอกคอยป้องกันไม่ให้นิวเคลียสนะครับมันมีการ ส่วนส่วนนี้ทำหน้าที่ในการรองรับน้ำหนักคล้ายๆยางรถถ้าเกิดว่ายางรถยนต์เนี่ยมีการรั่วก็จะทำ
ค่ะ
ก็ทำให้ลมไหลออกไปได้ใช่ไหมฮะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับรอบเนื้อเยื่อรอบนอกเนี่ยก็จะทำหน้าที่คล้ายยางรถยนต์ถ้าเกิดมันมีการเสื่อมหรือรั่วออกมาเนี่ยก็จะทำให้น้ำภายในเนี่ยไหลมานะครับทำให้การรับน้ำหนักของคอผิดปกติและทำให้การมีการกดทับของ เส้นประสาทได้
อ๋อค่ะ
ส่วน ขอสไลด์ต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อเยื่อรอบๆบริเวณคอ
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นสาเหตุทำให้มีการปวดได้ถ้าเกิดเราอยู่ใน เอ่อ position หรือว่าในการทำงานที่ผิด ผิดปกติไปนะครับหรือว่าในการทำคอมพิวเตอร์นานๆไม่ได้ไม่ได้ระดับระดับสายตาเนี่ยก็จะทำให้มีการปวดคอได้หรือว่าเราสะพายเป้หนักข้างใดข้างหนึ่งหรือว่าเรานอนใน หมอนที่ผิดปกติก็จะทำให้มีอาการปวดคอได้เหมือนกันครับ
อันนี้น่าจะเป็นเป็นที่มาที่ทำให้เกิดเรื่องโรคที่เรียกว่าออฟฟิศซินโดรมด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับนะครับกลุ่มอาการพวกนี้ก็มักจะเกิดที่บริเวณกล้ามเนื้อและผังผืดรอบๆคอสาเหตุก็เกิดจากการทำงานที่ผิดปกติการนั่งหรือการทำงานบริเวณคอมพิวเตอร์ที่เราไม่ได้สุสุลักษณะก็จะทำให้มีอาการปวดคอได้ครับ
ค่ะ ก็คือบางทีเรานั่งนานๆแล้วเราไม่ได้มีการเคลื่อนไหวร่างกายเลยคอเราก็ตั้งอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับนั่นเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
จะทำให้มีกล้ามเนื้อล้าทำให้มีสาเหตุให้เกิดปวดคอขึ้นมาได้ครับ
และยิ่งผู้หญิงเนี่ยนะคะที่จะต้องมีการแบกกระเป๋าหนักๆข้างสบายข้างใดข้างหนึ่งอันนี้ก็ทำให้เป็นสาเหตุของการปวดคอด้วย
ถูกต้องครับอันนั้นก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับเราเราก็ต้องควรระวังนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะเอาละค่ะ ภาพสไลด์ ภาพสไลด์คุณหมอหมดแล้วใช่ไหมคะ
อ๋ออันนี้อันนี้สาเหตุของการปวดคอก็แบ่งสาเหตุได้เป็นสามส่วนอย่างที่บอกไปก็คือ
ค่ะ
ก็มีอาการทำให้เกิดปวดบริเวณรอบๆคอได้นะครับอันนี้
แล้วก็สะบักนะคะ
ครับแถวบริเวณสะบักและรอบๆคอนะครับพวกนี้ก็สาเหตุส่วนใหญ่ก็เกิดจากกล้ามเนื้อหรืออาจจะเป็นจาก ตัวของกระดูกเองที่เสื่อมบริเวณข้อต่อของกระดูกด้านหลังนะครับที่เราเรียกว่า facet joint ไอ้สองคืออาการปวด ที่อันนี้มักจะเกิดจากการมีพยาธิสภาพนะจากหมอนรองกระดูกหรือตัวกระดูกเองไปกดทับเส้นประสาทนะครับก็จะทำให้มีอาการปวดร้าวลงแขนพวกนี้เราก็ต้องเอ่อ
ค่ะ
ต้องควรจะต้องไปหาแพทย์นะครับอันอันอันที่สองตั้งแต่อันที่สองไปนะครับ
ค่ะ
ส่วนอันที่สาม นะครับ ก็ ใน สไลด์นี้บ่งบอกว่า สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดมีการปวดร้าวลงแขนก็คือเกิดจากหมอนรองกระดูกที่เสื่อมแล้วกดทับเส้นประสาทนะครับอาจจะเกิดจากตัวหมอนรองกระดูกเองก็ได้
ค่ะ
หรือเกิดจากตัวกระดูกที่มันเสื่อมขึ้นมาแล้วพอกเป็นหินปูนกดทับก็ได้นะในสไลด์ถัดไปนะครับ
ค่ะ
อันนี้เกิดจากสาเหตุจากหินปูนที่กดทับนะครับ
ค่ะ
ส่วนอาการปวดคออันที่สามก็คือ ในในในสไลด์ที่ถัดไปนะครับจะเห็นว่าจะมีการกด
ค่ะ
ขอสไลด์นิดหนึ่งครับ
อ่าขอภาพสไลด์นะคะค่ะ
ครับ อันนี้นักจะกดตัวไขสันหลังเลยเห็นไหมฮะตามลูกศรที่ชี้ก็จะทำให้มีสภาพอาการปวดคอมีร้าวลงไปที่กลางหลังทำให้เกิดมีอาการเดินลำบากได้อาจจะมีขาเกร็งหรือหรือจะมีกล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรงได้นะครับ
ค่ะ ค่ะและในสามลักษณะของการทำให้เกิดอาการปวดคออันไหนที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดคะคุณหมอคะ
ส่วนใหญ่อาการเริ่มแรกที่จะมาหาเราเลยก็คืออาการปวดคอมักจะเกิดจาก กล้ามเนื้อและผังผืดนะครับก็คือจากกลุ่มอาการที่เป็นในออฟฟิศซินโดรมทั่วไปนะครับ
ค่ะ ค่ะก็จะมาพบคุณหมอบ่อยที่สุดเนี่ยนะคะแต่ว่าในเรื่องของหมอนกระดูกและคอกระดูกคอเสื่อมเนี่ยที่คุณหมอบอกว่าเป็นไปตามเสื่อมตามวัยเนี่ยนะคะจะเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ ปกติคนเราเนี่ยครับคือหมอนรองกระดูกของแต่ละคนเนี่ยก็มีการเสื่อมไม่เท่ากันบางคนตั้งแต่อายุ
ค่ะ
ยี่สิบ ก็ยังเจอได้นะครับคือโดยเฉลี่ยทั่วไปก็คือตั้งแต่อายุมากกว่า สามสิบ ขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มมีอาการเสื่อมของหมอนรองกระดูกได้แล้วครับจากเนื้อเนื้อเยื่อที่มันเป็นคอลลาเจนที่อยู่รอบๆเนี่ยก็มีการเสื่อมสภาพลงรวมทั้งนิวเคลียสที่เป็นน้ำอยู่ตรงกลางเนี่ยก็มีการเปลี่ยนสภาพไปนะครับ
ค่ะ
ก็คือเริ่มตั้งแต่อายุ สามสิบ ขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มจะมีอาการแต่ว่าช่วงที่มากที่สุดคือหลังจากหลังจาก สี่สิบ ไปแล้วเนี่ยก็จะเริ่มมีการเสื่อมลงมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
ค่ะ และเมื่อมีอาการเสื่อมลงเนี่ยอาการเริ่มแรกที่บ่งบอกที่เป็นการส่งสัญญาณให้เรารู้ว่าเราเริ่มมีสภาพของคอกระดูกกระดูกคอเริ่มเสื่อมแล้วอะค่ะ
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยอาการ การเสื่อมของหมอนรองกระดูกหรือกระดูกเนี่ย
ค่ะ
โดยปกติทั่วไปเนี่ย ตอนเริ่มแรกเนี่ยเรายังไม่มีอาการอะไรนอกจากว่ามันมีการเสื่อมมากขึ้นจนเกิดพยาธิสภาพจนเกิดว่ามันมีการรั่วของเนื้อเยื่อ
ค่ะ
ทำให้ นิวเคลียสตรงกลางเนี่ยน้ำตรงกลางเนี่ยมันไหลมากดทับเส้นประสาท หรือว่าเกิดจากตัวกระดูกเองที่มันเสื่อมค่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันมีหินปูน
ค่ะ
ทำให้มากดทับเส้นประสาทหรือไขสันหลัง ช่วงนั้นถึงจะมีอาการแต่ช่วงแรกเราเนี่ยโดยปกติจะไม่ค่อยมีอาการนะครับ
อ๋อก็คือจะไม่บ่งบอกอาการอะไรเลยว่าเรามีอาการเสื่อมแล้ว
ไม่ครับ ถูกต้องครับ
ก็สามารถดำเนินชีวิตได้ปกติเลยเหรอคะ
ใช่ครับคือบางคนอาจจะมีอาการกดทับไปทีละน้อยทีละน้อย ก็จะไม่มีอาการนะครับ
ค่ะ
คือการเสื่อมเนี่ยถ้าเกิดว่ายังไม่มีการกดทับเส้นประสาทหรือว่า ไม่มีคนกดทับไขสันหลังเนี่ยอาการมักจะไม่ค่อยมีนอกจากว่าในรายที่มันมีหมอนรองกระดูกเขาเรียกว่าหมอนรองกระดูก เคลื่อนทับเส้นประสาทโดยเฉียบพลันพวกนั้นก็จะมีอาการปวดคออย่างเฉียบพลันแล้วก็มีอาการ
ค่ะ
ปวดร้าวลงแขนแล้วก็มีอาการของเส้นประสาทร่วมด้วยนะครับแต่การเสื่อมของกระดูกและหมอนกระดูกหมอนรองกระดูกทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
ในระยะเริ่มแรกเนี่ย
ค่ะ
มักจะไม่ค่อยมีอาการนะครับ
ค่ะและถ้าไม่มีอาการเนี่ยนะคะเราก็ไม่ต้องรักษาแล้วก็ปล่อยไปใช่ไหมคะก็มันก็เป็นไปตามวัยก็ดำเนินชีวิตไปเลยตามปกติ
ก็ก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับแต่ว่าก็มีส่วนหนึ่งก็คือเราควรจะต้องรู้จักวิธีการหลีกเลี่ยงและป้องกันก็คือถ้ามีอาการปวดคอบ่อยๆเราก็ควรจะต้องมีการตระหนักว่าเอ๊ะสาเหตุอะไรที่ทำให้เรามีอาการปวดคอซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ก็เริ่มจากการ
ค่ะ ค่ะ
การทำงานในการทำงานที่ท่าที่ผิดปกติหรือว่าการยกของที่ผิดปกติเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องตระหนักและคอยระมัดระวังและควรมีการบริหารกล้ามเนื้อเพื่อป้องกันไม่ให้มีอาการปวดคอเรื้อรังและมีการเสื่อมของหมอนรองกระดูกคอหรือตัวกระดูกคอต่อเนื่องเพิ่มขึ้นอันนั้นก็คือเป็นการ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเหมือนเป็นสัญญาณเตือนแล้วให้เราคอยระมัดระวังตัวเราเองให้มากขึ้น เพื่อป้องกัน
ค่ะ
อนาคตว่าจะมีการเสื่อมมากขึ้นได้นะครับ
และถ้าสมมติว่าเราเริ่มมีอาการปวดคอเล็กน้อยแต่ก็ไม่มากแต่ว่าเราอยากรู้ว่าอาการปวดคอของเราเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรเวลามาพบคุณหมอคุณหมอจะมีการวินิจฉัยหรือแยกแยะอย่างไรคะว่าอาการปวดคอที่เราเป็นอยู่ขณะนี้เกิดจากสาเหตุอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่เราก็คือจะมีการตรวจ
ค่ะ
เริ่มแรกเลยก็คือถ้าเรามา คนไข้ที่มีอาการปวดคอมาพบแพทย์
ค่ะ
เราก็จะต้องถามประวัติอาการก่อนว่าเป็นมากเป็นน้อยเราก็จะมีการวินิจฉัยว่าเอ๊ะสาเหตุน่าจะเกิดจากกล้ามเนื้อหรือว่าเกิดจากตัวกระดูกหรือหมอนหมอนรองกระดูกร่วมกับการตรวจร่างกายถ้าตรวจร่างกายพบว่า
ค่ะ
เป็นเพียงกล้ามเนื้อ
ค่ะ
เราก็อาจจะให้คำแนะนำ แล้วก็ให้ถ้าเป็นอาการปวดมากแล้วเราก็อาจจะให้ยาทานร่วมด้วยหรือไม่ก็จะให้มีการบริหารยืดกล้ามเนื้อของผู้ป่วยเอง
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกับการกายภาพบำบัดส่วนในรายที่มีประวัติและตรวจร่างกายพบว่ามีอาการมากอาจจะเกิดสาเหตุจากหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทหรือว่าตัวกระดูกเสื่อมที่กดทับเส้นประสาท อันนี้เราก็จะมีการวินิจฉัยมากขึ้นนะครับโดยการส่งเอ็กซเรย์หรือว่าทำ
ค่ะ
ในรายที่เป็นมากเราอาจจะทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ
อ๋อ เอ็ม อาร์ ไอ ก็คือดูทั้งตัวเลยด้วยหรือเปล่าคะ
เออไม่ไม่ครับเราดูเฉพาะส่วนเฉพาะที่เราตรวจส่วนใหญ่เราดูเฉพาะบริเวณที่คอนะครับ
เฉพาะ ที่บริเวณคอนะคะเพื่อที่จะวินิจฉัยออกมาให้ชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับใช่ครับ ครับเนี่ยครับก็จะมีสไลด์ตัวอย่างในการเอ็กซเรย์ที่คอในท่าต่างๆนะครับในรายที่เราสงสัยว่า
ค่ะ ค่ะ
น่าจะมีอาการมากกว่าจากกล้ามเนื้อนะครับ
แต่ถ้าหากว่าเราเกิดจากอาการกล้ามเนื้อตรงนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงใช่ไหมคะก็แค่ทานยาหรือทำกายภาพก็น่าจะหายได้เอง
ใช่ครับส่วนใหญ่ถ้าอาการผู้ป่วยที่เกิดจากกล้ามเนื้อมักจะหายได้เองภายในหนึ่งสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์
ค่ะ
หลังจากที่มีการพักและมีการทานยาร่วมด้วยหรือการบริหารกล้ามเนื้อคอนะครับ
ค่ะก็ สำหรับคุณผู้ชมเองที่ตอนนี้นะคะฟังคุณหมอแล้วเนี่ยได้รู้ถึงสาเหตุและก็เรื่องของลักษณะของอาการปวดก็คงจะต้องรีบไปสังเกตอาการตัวเองนิดนึงแล้วนะคะว่าตอนนี้อาการปวดคอที่เรากำลังประสบกันอยู่นั้นเข้าข่ายในลักษณะไหนบ้างนะคะแล้วก็จะมารู้กันในเรื่องของวิธีการป้องกันและรักษาตัวเองด้วยซึ่งเราจะมาพูดกันในช่วงหน้านะคะช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ก่อนค่ะ